วันนี้พามาอัปเดตท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ สองพันยี่สิบห้า มีอะไรบ้างไปดูกัน ค่าเข้าจะแบ่งเป็น สอง โซน โซนท้องฟ้าจำลองเป็นผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท แล้วก็โซนนิทรรศการวิทยาศาสตร์ผู้ใหญ่อีก ห้าสิบ บาท ราคานี้เราว่าคุ้มมาก โซนที่เป็นดูดาวในท้องฟ้าจำลอง แต่ละเดือนเขาก็จะมีเรื่องที่ฉายต่างกัน สามารถเช็คเรื่องที่ฉายได้ในเพจ Facebook ของเขาได้เลยนะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีโซนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์อีกเยอะมาก และอย่างในโซนนิทรรศการวิทยาศาสตร์เขาก็ยังมีของเล่นและเกมวิทยาศาสตร์อีกเยอะ ใครพาลูกๆมาเล่นก็คือฟินแน่ เดินต่อเข้ามาอีกหน่อยก็จะเป็นโซนยาเสพติด จะมีจำลองเกี่ยวกับโทษหรือผลกระทบของยาเสพติดต่างๆ และที่พลาดไม่ได้ก็คือโซน Space and Time ทางเข้าก็จะมีอุโมงค์ไฟให้ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ แล้วก็จะมียานอวกาศให้เล่นเหมือนนั่งดูหนัง โฟร์ ดี เลย ต่อไปเป็นโซนเมืองไฟฟ้า จะมีให้ชมเกี่ยวกับประวัติของนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้า มีให้เราทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิต แล้วก็รูปแบบของการกำเนิดไฟฟ้าต่างๆ โซนที่เขาอัปเดตล่าสุดน่าจะเป็นโซนนี้เลย เป็นนิทรรศการสิ่งแวดล้อมโลก สายคอนเทนต์ห้ามพลาด เพราะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบ ใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนแนะนำที่นี่เลย เหมาะทั้งไปเดทกับแฟนหรือจะไปทั้งครอบครัวก็ได้นะ